สวัสดีครับผม ขอคนบ้านนอกครับผม มายามกับครับผม ยามกับยามหนูครับ หมายอ่าง หม่องเก่าเขาเคยมาใส่ที่ว่าได้ตัวเดียวอยู่หั่นนะครับ ลุ้นมาชมนำกันครับผม ว่าสิมีโตมีแต้มบ่ ลุ้นหลังแรกเลยครับ นี่ใส่อยู่สองหลังครับผม อ่าง แล้วใส่อยู่ฝั่งพุ้นครับผม ฝั่งทางพุ้น หลังนี้ก็ลั่น ผมเบิ่งแล้วครับ ลั่น บ่อยู่ นกครับ ว่ามันเสียงงูจงอาง มื้อนั้นผมเห็นจงอางครับ ไปครับผม ใส่เลยพี่น้อง น้ำมันแห้งครับผม หนูมันลงมา ลงมานำจังซี่ครับผม แต่ก่อนมันก็อาจจะอยู่เทิงพุ้นครับ แต่มันไฟไหม้ หนูอาจจะลงหาน้ำครับผม หนูแน่งูแน่ครับ จงอางก็จะลงมาหาน้ำ ใส่แล้วพี่น้อง นี่ผมใส่ไว้สองหลังเองครับ นี่ครับ มีแต่ฮอยหนูครับผม ใต้หญ้า นี่นะมาใส่เบ็ด ห้อยเบ็ดไว้ก็ได้ปลาค่อตัวเดียวครับผม นี่ครับฮอยกัดหญ้า โอ้ย ขี้พี่น้อง กองอีเล่เลยครับผม ผมใส่ไว้หั่นครับ หลังหนึ่ง โอ้ พี่น้อง บักใหญ่เลยครับ เห็นแต่ไกลเลยครับ นี่ครับ ขนแดงจึ่งขึ่งครับผม เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งครับ ใส่กับไป 10 กว่าหลังนี่แหละครับผม วันมีหม่องใส่นำครับผม ใหญ่ครับผมตัวนี้ พี่น้อง หมานแล้วครับผม แต้มแรกครับ ไปครับ ครับ แต่ก่อนผมเคยมาใส่อยู่นี่ครับผม แต่ว่าติดแต่หนูน้อยครับ ฝนสิตกพี่น้อง อากาศก็เย็นๆ ครับ หนาว หนาวมาอีก ลมแฮง ไปครับ อยู่ทางพู้นอีกสี่ห้าหลัง มองเห็นงูจงอางครับ ก็เสียวๆ อยู่ครับผม แต่ว่าก็เอาไม้เอาหยังเคลียร์ไปก่อนครับ ก่อนที่เบิ่งกับเบิ่งหยังก็ได้ ไปครับ นี่ครับ มื้อนั้นจงอางมันไปนี่ครับ ผมไปยืนอยู่นี่ ผมห้อมสิขา ว่าสิข้ามลงไปนี่ครับ ไปใส่เบ็ดในป่านี่ครับ ลอยมานี่ครับผม ไปสิมันขึ้นไปเทิงพุ้นล่ะครับ มื้อนั้นนั่น คนตัดไม้เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่ฝั่งนั่น ฝั่งคูข้างนั้นครับผม มันสิไล่เพิ่น เพิ่นว่า สงสัยมันไข่พี่น้อง หาไม้ก่อนครับ ไม้เคลียร์ไปก่อน อาจจะมาหากินหนูกินหยังครับผม หลังแรกนี่ครับ ไม้เฮา เรียบร้อยครับผม แต้มสองครับผม นะครับ อีกหลังหนึ่งอยู่ไหนครับ เบิ่งก่อน นี่บ่ หลังนี้บ่เอาครับผม เก็บกันครับ แต้มสวยอยู่ครับผม ครับ นี่ก็บ่เอาพี่น้อง นะครับ เก็บก่อนครับผม อาจจะมาหากินหนูครับผม หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ นี่ก็บ่เอาพี่น้อง โอ้ เก็บกันครับ ใส่ไว้ดอนเดียวนี่แหละครับผม ดอนป่าหญ้าคานี่ครับ บ่กล้าเข้าไปเทิงพุ้นครับ ย้านงูครับ นี่ก็บ่เอาพี่น้อง ขอเก็บครับผม ฮอยหลายดีพี่น้อง ฮอยมัน มันก็คือบ่ติดครับ หนูน่ะเป็นตาหลายครับผม บ่ติด นี่ก็บ่เอาพี่น้อง เก็บครับผม เหลือหลังสุดท้ายแล้วครับผม คิดว่า หายพี่น้องหายเรียบร้อยครับผม นี่ครับผมห้อยมัน หน่อยๆครับห้อย อู้ครับลากเข้าไปในผม ใหญ่เติบครับผมใส่สวยครับตัวนี้ หนูน่าสิหลายอยู่ครับมันนั่ง บ่ติดครับเดี๋ยวเขาเก็บครับ เดี๋ยวแต่ฝนบ่ตกสิมาซ้ำใหม่ครับผม ไม่หนาก่อนครับเอา มันสำปะหลังมาใส่ร่องเบิงครับผม นี่ครับผม แต้ม3ครับ3แต้ม สวยอยู่ครับผม ใส่กลับกับประมาณ10หลังครับผมน่าสิ10หลัง10หลัง3แต้มครับผมช่วงนี้ก็หายากจังหน่อยครับ ไปครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานของเราครับผม ยามแล้วครับ เห็นไม้อยู่ครับ ยังหลังหนึ่งครับ บ่เอาครับผม ตัวเดียวกันนี่บ่ครับ ว่ามันเบิดนี่แหละครับมันใส่กลับใส่น่ะมัน หลงแนวนี่แหละครับ บ่ได้ลงไปครับผม ไปครับ ปลาอ่างนี่หลายอีหลีพี่น้องมันบ่มีปัญญาเอาครับผมบ่มีปัญญาหา ตีเบ็ดก็ตีบ่ได้ครับผมมันเป็น ไม้ยลาบ แล้วก็เป็นปลาบัว บัวฝักบัวหมากครับ แต่มันลากเขียดได้แล้วผมมาลากแล้วครับผม มันทางลากบ่ได้ครับผม เดี๋ยวสิเฮ็ดเบ็ดมาแก้มือใหม่ครับ แต่ฝนบ่ตกน้ำมันก็สิแห้ง น้ำสิแห้งวิดลงไป กลางพุ่นครับมันก็ สิใช้ได้อยู่ครับผมเบ็ดขั้นเบ็ดหยังก็ได้ปักได้อยู่ นะครับ สรุปผลงานให้เบิ่งครับผม กับ 10 หลัง นี่ครับ พุกใหญ่ครับผม แต้มสอง แต้มสาม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ กับ 10 หลัง ช่วงนี้ก็หายากจักหน่อยครับผม หนู มันแล้งแล้วครับผม มันแห้ง มันก็จักลงทางใด ลงหาน้ำ หาน้ำหาคลองอย่างเดียวครับผม ถ้าอยากพ้อหนูพ้อหยังก็ได้ ไปครับ นี่ครับผม ใส่สวยครับ สามแต้ม มันแน่นอนครับผม หนูช่วงนี้ หนูหน้าแล้งนี่ มันครับผม หนาวโดนพร้อม หนูมันปีนี้ครับผม ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวจั่งสิมาแก้มือใหม่ หาอยู่หากิน ปลาก็สิมาลองมาใส่ใหม่อยู่ครับ เดี๋ยวเฮ็ดเบ็ดใหม่ หนูก็สิมาซ้ำอยู่ครับผม แต่ว่าก็ตื่นๆ ครับ ตื่นงู ตื่นจงอางครับผม นี่ครับ โอ้ มันเป็นเขาอ้อมเลยครับผม ครับ เขาเลยครับ เขาล้วนๆ ครับผม อ้อมอยู่นี่ มันเป็นอ่างบาดครับ ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจครับ หาอยู่หากินครับ เฮ็ดงานต่อ ไปครับผม คนบ้านนอกครับ